นัตตี้ค่ะ Channel M&N Ford ค่ะวันนี้นัตตี้มีรุ่นที่ขายดีที่สุดของ Ranger เลยนะคะ จะเป็นรุ่น XLS 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ตัวเริ่มต้น ราคาขายจะอยู่ที่ 889,000 บาทเท่านั้นค่ะ ไม่ข้าม 900,000 เลย และที่โปรโมชั่นดีเลยก็คือฟรีชุดแต่งเต็มนะคะ หรือลูกค้าอยากจะเลือกรับในส่วนของตัวที่เป็นดอกเบี้ย 0% ก็มีให้ค่ะสำหรับรุ่นนี้ส่วนแคมเปญโปรโมชั่นเด็ดๆ มีอะไรบ้างนอกจากที่นัตตี้บอกไปนะคะ ให้ลูกค้าทักหานัตตี้เพื่อที่จะสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นเบื้องต้นได้เลย อันไหนที่โดนใจลูกค้า อันไหนที่ตรงใจลูกค้านะคะนัตตี้ยินดีจัดให้เลยค่ะ ไม่รอช้าค่ะเดี๋ยวนัตตี้จะพามาดูรุ่นนี้กัน รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น XLS มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.0 ลิตร แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 170 แรงม้า เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ 6 สปีดเลย ที่เห็นนะคะทางด้านหน้าจะเป็นชุดแปลงหน้า Raptor ตัวชุดแปลงหน้า Raptor เนี่ยเปลี่ยนกระจังหน้าให้ใหม่ กันชนหน้าใหม่ และคิ้วล้อใหม่ค่ะ เป็นชุดของแปลงหน้า Raptor เขาเลยนะคะ กระจังหน้าตัวงานมาเป็นสีดำด้านค่ะ พร้อมกับฟอนต์ฟอร์ดที่เป็นสีดำด้านดุดันให้แบบนี้เลย ในส่วนของตัวฟอนต์ฟอร์ดเนี่ยอยากได้เป็นสีอะไรไม่จำเป็นต้องเหมือนกับคันนี้ที่รีวิวทั้งหมดก็ได้ค่ะ ลูกค้าอยากได้สีอะไรแบบไหนนะ บอกนัตตี้ได้เลย request เข้ามาได้เลยค่ะนัตตี้จัดให้ได้หมดเลยนะ ตัวตะแกรงรังผึ้งที่มากับกระจังหน้าค่ะ ตัวนี้ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนจากหน้าห้องเครื่องได้ดีด้วย และมีไฟ LED ให้ด้วยค่ะ 3 จุดเลย ไฟคันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกมาเป็นสีส้มนะคะ สีส้มเหลืองมันจะเป็นสีเดียวกันนะ แล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งที่ให้เลือกก็คือจะเป็นสีขาวค่ะ มาดูกันชนทางด้านล่างกัน ที่นัตตี้บอกว่าแปลงหน้า Raptor เพราะถอดตัวกันชนเดิมออกค่ะ ใส่กันชนหน้าใหม่เข้าไปนะคะ เอาตัวงานไปทำให้เป็นสีเดียวกับตัวรถ ชายนะคะ ทางด้านล่างรวมถึงชายแคล้ง จะเป็นสีดำด้าน เพื่อทำให้ตัวรถค่ะดูดุดันมากยิ่งขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะค่ะ มันจะเข้ากันกับตัวกระจังหน้าฟอร์ดที่เราเปลี่ยนเลย แต่ถ้าลูกค้าอยากจะให้เหมือนกับ Raptor เลยนะคะ ชายทางด้านล่างจะต้องเป็นสีบรอนซ์ค่ะ แต่แล้วแต่ลูกค้าชอบนะ ชอบแบบไหนเอาแบบนั้นเลยค่ะ เว้าห่วงลากจูงไว้ให้ด้วยนะคะ ทางด้านหน้าของรุ่น XLS จะมีห่วงลากจูงอยู่1ห่วงค่ะ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือเลยแล้วก็ไฟตัดหมอกค่ะ ก็ยังเว้าไว้ให้แล้วก็ให้ลูกค้าใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมเลยค่ะอะคริลิก Ranger ค่ะ ตัวนูนสีดำด้านติดตั้งให้ด้วยค่ะ เลือกได้นะอยากได้เป็นสีอะไรถ้าโดดเด่นเลยนะคะ สีแดงไปเลยค่ะ แล้วก็มีสีดำเงาให้เลือกด้วย ครอบไฟหน้าสีดำด้านใส่ให้ด้วยค่ะ รุ่น XLS ไฟหน้าจะเป็น LED สีขาวมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ที่เป็นตัวไฟ C-Clamp สีขาวมาให้ด้วยเลยนะคะ คิ้วล้อในแบบของ Raptor ค่ะ ตัวงานเป็นสีดำด้านแบบนี้เลย การติดตั้งงานที่นัตตี้บอกนะก็คือถอดคิ้วล้อนะคะ ที่มากับตัวรถออก แล้วก็เอาคิ้วล้อแต่งอะค่ะ ยึดติดเข้าไปกับหมุดเดิมที่เราถอดคิ้วล้อออกนะ ไม่ต้องกลัวว่าจะหลุดนะคะ การติดตั้งงานก็ติดตั้งด้วยน้ำยา primer 3M และซีลขอบยางค่ะ ให้อย่างเรียบร้อยเลย ที่ซีลขอบยาง เพราะว่าช่วยในเรื่องของการกันน้ำไม่ให้เข้าในส่วนของตัวคิ้วล้อก็ยืดอายุการใช้งานได้ด้วยและน้ำจะได้ไม่เข้าไปขังอยู่ทางด้านในด้วยนะคะ ทางด้านล่างค่ะ ช่วงล่างทางด้านหน้าและทางด้านท้ายคันนี้ลูกค้าบอกว่า อยากได้ความเป็นออฟโรด แต่อยากได้ช่วงล่างเดิมๆช่วงล่างเดิมๆของลูกค้าหมายถึงไม่ต้องยกให้ลูกค้าเลยค่ะ แต่ เปลี่ยนล้อแม็กยางให้ลูกค้านั่นเองล้อคันนี้นะคะจะเป็นขอบ 18 ลายก้านมาเป็นสีดำเงาสวยๆแบบนี้เลยค่ะจริงๆลายก้านนี้มาใหม่นะมีลายให้เลือกสวยๆเยอะมากบรัดเข้ากันกับยางค่ะตัวนี้จะเป็นยาง AT ซีรีส์ยางอยู่ที่ 26565 R18 แก้มยางดอกยางกำลังดีแล้วก็ตัว 26565 R18 เนี่ยประหยัดน้ำมัน1เลยและแก้มยาง 65 เวลาขับขี่ก็จะนุ่มด้วยนะคะตัวนี้ ไม่จำเป็นต้องใส่ 20 ลูกค้าบางท่านอาจจะไม่ชอบในตัวของขอบ 20 ก็เป็นดูเป็น 18 เนี่ยก็เป็นออฟโรดได้เช่นเดียวกันเท่เหมือนกันเลยและอีกอย่างหนึ่งคือประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ แก้มทางด้านข้างจะมีช่องช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนจากหน้าห้องเครื่องได้ดีด้วยค่ะ กระจกมองข้างขนาดใหญ่เลยรุ่น XLS จะเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวขนาดใหญ่ที่เห็นเด่นชัดมาพร้อมกับระบบปรับไฟฟ้าให้ด้วยนะ ฟิล์มกรองแสงกันค่ะฟิล์มกรองแสงนัตตี้ติดตั้งให้เป็นฟิล์มเซรามิกทุกคันเลยรอบคันลูกค้าเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้นะคะคันนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นบานหน้า 60 รอบคัน 80 ดูจากทางด้านนอกดูมืดนะคะแต่ลูกค้าไม่ต้องกังวลค่ะ ถ้าเราอยู่ทางด้านในของตัวรถเวลาเราขับขี่ ฟิล์มกรองแสงเซรามิกข้อดีของเขาคือใสเคลียร์สบายตามากๆและกันความร้อนได้ค่อนข้างดีค่ะ คิ้วกันศาสตร์ก็ใส่ให้ด้วยสกรีน Ranger สีขาวเด่นๆแบบนี้จะเป็นของร้านแต่งข้างนอกนะลูกค้า request กับนัตตี้ได้เลยนะคะว่าอยากได้เป็นของศูนย์แท้นะคะหรืออยากได้เป็นของร้านแต่งที่จะมีสกรีน Ranger ปกติถ้าลูกค้าไม่ได้ request มาค่ะนัตตี้จะแถมเป็นของศูนย์ให้ทั้งหมดอยู่แล้วค่ะเบ้ารองมือเปิด รวมไปถึงข้อฝาถังน้ำมันตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนกันรอยขีดข่วนยังไงใช่ไหมเวลาลูกค้าจะคล้องมือเปิดประตูค่ะถ้าเราใส่แหวนมันอาจจะไปขูดโดนในส่วนของตัวรถตัวนี้ก็ช่วยกันรอยได้ด้วยและข้อฝาถังน้ำมันเวลาลูกค้าไปเติมน้ำมัน พนักงานเติมน้ำมันเขาก็จะต้องใช้มือใช้เล็บเนาะมากดตัวถังเพื่อทำการเปิดให้แบบนี้ นะคะอันนี้เวลาที่ลูกค้าเติมน้ำมันนะคะไม่ต้องลงจากรถก็ได้นะแค่กดปลดล็อกรถแค่นั้นเองค่ะเขาก็สามารถเปิดฝาถังและเติมน้ำมันให้ลูกค้าได้แล้วนะ มาดู roll bar เหล็กที่ใส่ให้ค่ะตัวนี้เป็น roll bar เหล็กแขนยาวของ Outlander Outlander ก็เป็นแบรนด์อีกยี่ห้อหนึ่งเลยที่ลูกค้า Ford ติดเยอะที่สุดจะมี Hummer กับ Outlander นะคะตัวงานมาเป็นเหล็กก้านยาวแบบนี้เลยค่ะมีไฟเบรกดวงที่3ให้ด้วยเวลาขนของบรรทุกของผูกรัดของใช้งานกับตัว roll bar เหล็กได้เลยค่ะ ลูกค้าบางท่านถามนัตตี้ว่าจะใส่เป็น roll bar เหล็กหรือใส่ sport bar แบบของ Wildtrak ดี จริงๆเท่ทั้งสองแบบแล้วแต่ลูกค้าชอบนะ แต่อันนี้มันจะสามารถใช้งานได้เลยค่ะ บันไดทางด้านข้างค่ะ มีมาให้ด้วยเลยนะ ให้ลูกค้าขึ้นจัดเก็บสัมภาระจากทางด้านข้างของตัวรถได้อย่างสะดวกสบายเลย ไฟท้ายสวยๆแบบนี้จัดแถมให้ด้วยค่ะ Full LED เลย รวมไปถึงครอบไฟท้ายสีดำด้าน ครอบฝาปิดกระบะท้ายแบบเว้าโลโก้ตัวงานมาเป็นสีดำด้าน ตัดกับฟอนต์ฟอร์ดสีดำเงาค่ะ ฟอนต์ฟอร์ดอยากได้เป็นสีอะไรบอกนัตตี้ได้เลยนะ ที่ต้องเว้าโลโก้ค่ะ เพราะว่านี่เห็นตรงนี้ไหมเอ่ยกลมๆที่อยู่ใต้โลโก้ค่ะ อันนี้จะเป็นกล้องมองหลังหรือกล้องถอยหลัง เวลาลูกค้าใส่เกียร์ถอยหลังนะคะ ภาพที่กล้องจะไปขึ้นที่หน้าจอโซนกลางของตัวรถ เดี๋ยวนัตตี้พาดูทางด้านในต่อด้วยนะคะ อะคริลิก Ranger ตัวนูนสีดำเงาใส่ให้ด้วยค่ะเท่ๆแบบนี้เลย และกันชนท้าย สีเดียวกับตัวรถค่ะของรุ่น XLS ติดตั้งมาจากโรงงานมากับโรงงานมากับตัวรถให้เลยค่ะ มาดูทางด้านในกันต่อเลย ซื้อรถกับนัตตี้ไม่ได้จัดเต็มให้แค่ภายนอกนะ คันนี้เป็นเบาะผ้าค่ะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดอยากได้เบาะหนัง บอกนัตตี้ได้เลยนัตตี้จัดเปลี่ยนให้คันนี้ที่ลูกค้าไม่เอาเป็นเบาะหนังเพราะว่าลูกค้า เคยใช้เบาะหนังแล้วลูกค้าบอกว่ามันร้อนเนาะก็เลยอยากใช้เป็นเบาะผ้านั่งนุ่มๆสบายๆบ้าง พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ หน้าปัดแสดงผลค่ะ ตัวนี้จะเป็นหน้าปัดแบบดิจิตอลค่ะ แสดงผลการใช้งานตัวรถของเราทั้งหมดเลย หน้าจอโซนกลางรุ่น XLS ขนาดใหญ่เลยค่ะ 10 นิ้ว เชื่อมต่อได้ทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay ที่นัตตี้บอกว่าเวลาใส่เกียร์ถอยหลังภาพจะขึ้นที่หน้าจอนี้เลยค่ะ ขนาดใหญ่เลยเห็นชัดแน่นอนค่ะ ผ้ายางปูพื้นนะคะใส่ให้ด้วย นี่เลยเป็นเข้ารูปนะคะ มีมาให้ทั้งหมด 5 ชิ้นเลยค่ะ ทั้งทางด้านหน้าและทางด้านหลัง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสไตล์การแต่งแบบนี้ ถ้าชอบแคปหน้าจอรีวิว แล้วทักไลน์หานัตตี้ได้เลย ช่องทางการติดต่อของนัตตี้จะอยู่ใต้คลิปรีวิวนี้แถบดำๆนี้นะคะ เลือกติดต่อมาได้เลยอยากติดต่อช่องทางไหนสะดวกทางไหนติดต่อทางนั้นค่ะ ฝากอีก 2 ช่องทางของนัตตี้นะคะ จะเป็นออนไลน์เพจ Facebook M&N FORD และ TikTok เข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับนัตตี้ด้วยนะคะ ที่สำคัญเลย Channel M&N FORD รับชมกันมาท้ายคลิปแล้ว กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งกดให้ครบเลยค่ะนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่นัตตี้จะมาอัปเดตให้ได้รับชมกัน อย่าเพิ่งจองรถกับใครนะคะ ถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้สำหรับวันนี้นัตตี้ต้องขอจบรีวิวเจ้าคันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อน คันหน้ารุ่นไหน ชุดแต่งอะไรบ้างนะคะ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ